ครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็อยู่กับผม แม็ก Crypto Moon นะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมก็จะมาอัปเดตในส่วนของกราฟของเหรียญ shiba inu นะครับ ก็สำหรับตอนนี้นะครับ กราฟ shiba inu นะครับ ก็มีการพุ่ง all time high นะครับ ตอนนี้ก็พุ่งไปแล้วนะครับ กว่า ยี่สิบสาม นะครับ เกือบ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ณ ตอนนี้นะครับ ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้กับช่อง Crypto Moon กันด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ไม่ได้มีเจตนาเชิญชวนให้เพื่อนๆลงทุนแต่อย่างใดนะครับ การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนลงทุนนะครับ ก็ในส่วนของเหรียญ shiba inu นะครับ สาเหตุนะครับในการพุ่งครั้งนี้นะครับ ตอนนี้นะครับก็เพราะว่านะครับมีวาฬ Ethereum นะครับ อ่า ก็ได้มีการเข้าช้อนซื้อเหรียญชิบะนะครับ โดยมูลค่านะครับอยู่ที่ สามสิบสาม ล้านดอลลาร์นะครับ ก็ในส่วนของจุดนี้นะครับ ก็อาจจะเป็นสาเหตุสำคัญนะครับ ที่ทำให้กราฟพุ่งขึ้นอย่างรุนแรงนะครับ ก็สำหรับ คลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมก็จะมาอัปเดตในส่วนของ trend line กราฟนะครับของเหรียญ shiba inu นะครับ ว่ามีแนวโน้มและจุดแนวรับแนวต้านของเหรียญชิบะนะครับ ปัจจุบันนะครับ ราคาของเหรียญ shiba inu นะครับ อยู่ที่ราคา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ห้าห้า บาทนะครับ ณ ตอนนี้นะครับ ก็ตอนนี้นะครับ กราฟก็ได้มีการติดแนวต้านนะครับ แนวต้านก็อยู่ที่ราคา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ห้าหก บาทนะครับ ณ จุดนี้นะครับ ก็เป็นแนวต้านนะครับ ของเหรียญชิบะนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะทำการวิเคราะห์ในส่วนของเทรนขาขึ้นก่อนนะครับ ครับ สำหรับในเทรนขาขึ้นนะครับ อ่า ถ้าเกิดกราฟนะครับ ณ ปัจจุบันนี้นะครับ กราฟเหรียญชิบะนะครับ เกิดการ พุ่ง ข้ามเส้นสีชมพูนี้ไปได้นะครับ ก็มีแนวต้านนะครับ อยู่ที่ราคา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ห้าหก บาทนะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าเกิด กราฟพุ่งขึ้นมาได้นะครับ กราฟก็จะออกมาในรูปแบบประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของแนวต้านต่อไปนะครับ ก็จะอยู่ที่ราคา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หกสอง บาทนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นแนวต้านเดิมนะครับ ตรงนี้ครับ เป็นอดีตนะครับ ก็เราก็สามารถวิเคราะห์ในส่วนนี้ได้นะครับ ว่ากราฟมีแนวโน้มจะขึ้นไปณจุดไหนนะครับ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็ไม่ได้มีเจตนาเชิญชวนให้ลงทุนแต่อย่างใดนะครับ ก็เป็นเพียงการอัปเดตและวิเคราะห์กราฟของเหรียญ shiba inu นะครับ สามารถนำกลับไปวิเคราะห์ได้นะครับ ในส่วนของคลิปวิดีโอนี้นะครับ ครับในส่วนของเทรนขาขึ้นก็จะออกมาในรูปแบบประมาณนี้นะครับ ก็ถ้ากราฟขึ้นทะลุแนวต้านตรงนี้ไปได้นะครับ ที่ราคา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ห้าหก นะครับ โอเคนะครับ ก็ในส่วนนี้นะครับ ถ้าเกิดขึ้นมาได้นะครับ อ่า เราก็ต้อง รอติดตามนะครับว่าสามารถทะลุไปได้หรือเปล่านะครับ ก็ยังไงก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับสำหรับ เอฟ ซี เหรียญ shiba inu นะครับ อ่า ต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตในส่วนของ เทรนขาลงนะครับ ครับในส่วนของเทรนขาลงนะครับ สำหรับกราฟนะครับ ก็ถ้ากราฟไม่สามารถทะลุ เส้นสีชมพูนี้ไปได้นะครับ กราฟก็จะทำการลงมาแบบนี้นะครับ ก็อันดับแรกนะครับ กราฟไม่ผ่านเส้นสีชมพูนี้นะครับ อ่า ก็เป็นเส้น trend line นะครับ ก็อันดับสองนะครับ กราฟจะทำการไต่เส้นลงมาเรื่อยๆนะครับ และเกิดการทะลุลงมาด้านล่างนะ เส้นสีน้ำเงินนี้นะครับ ก็ราคาราวๆนะครับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ห้าสาม นะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้ากราฟเกิดทะลุลงมาได้นะครับ จุดนี้นะครับ อ่า กราฟก็จะทำการ ทะลุ ลงมายาวเลยนะครับ อาจจะลงมายัง อ่า แนวรับนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็เป็น อ่า เรียกว่า ต้านเก่ารับใหม่นะครับ อ่า เป็นต้านเก่าตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเรียกว่าเป็นต้านเก่านะครับ จุดแนวต้านเดิมนะครับ ก็จะเกิดการรับนะครับ เป็นแนวรับใหม่นะครับ นี่นะครับ ก็ยังไงก็ต้องมาติดตามกันต่อไปนะครับ ในส่วนของ ราคาของ shiba inu นะครับ ว่า จะมีการอัปเดตยังไงนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมก็มีอัปเดตประมาณนี้นะครับ ในส่วนของกราฟ shiba inu นะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมใหม่นะครับสำหรับแนวกราฟแบบนี้นะครับ ขออภัยด้วยนะครับ ถ้าดูแล้วแบบ มันดูรกไปหน่อยนะครับ ในส่วนนี้นะครับที่ทำแบบนี้นะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆนะครับ ได้เห็นถึงแนวของกราฟนะครับ ว่าในส่วนนี้กราฟจะวิ่งไปยัง จุดไหนนะครับ แล้วก็เจอแนวต้านแนวรับยังจุดไหนนะครับ ก็เพื่อนๆก็จะ เห็นได้เลยนะครับ ว่ากราฟจะวิ่งไปยังจุดไหนต่อไปนะครับ ครับก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็จะมีอัปเดตประมาณนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง Crypto Moon นะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
And nothing else to do. Ooh, tell me you want me to.